สวัสดีครับวันนี้ช่อง tongpaitongma นะฮะเราก็ได้เดินทาง มาถึงวัดกาหลงนะฮะ อำเภอเมืองนะฮะ จังหวัดสมุทรสาครนะฮะหลังจาก ที่ได้ออกจากวัด เกตุมมานะฮะด้วยระยะทางก็ประมาณไม่ถึงสิบโลฮะก็จะมาถึง เลยแยกบ้านแพ้วไปนะฮะก็อีกไม่กี่กิโลก็เข้าสู่ วัดกาหลงนะฮะครับผมวัดนี้ก็มีประวัติยาวนานนะฮะครับครับ วันนี้ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยก็มา พาเพื่อนๆมากราบไหว้ขอพรนะฮะเกจิอาจารย์ นะฮะใหญ่นะฮะอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ถือว่าเป็นวัดสวยวัดหนึ่งนะฮะครับครับครับ ของวัดนี้ก็คือวัดกาหลงนะฮะสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะฮะ ตั้งอยู่ ในหมู่ที่หนึ่ง บ้านกาหลงบนตำบลกาหลงอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะฮะครับผม ครับครับครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในวิหารนะฮะ เดินเข้ามาในวิหารแล้วเนี่ยเราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะหลวงปู่สุขนะฮะ วัดกาหลงนะฮะครับผมเกจิอาจารย์นะฮะเป็น เอ่อตรงนี้ก็เป็นองค์จำลองนะฮะด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นเอ่อองค์ใหญ่เลยนะฮะครับผม องค์ใหญ่มากนะฮะสวยงามมากนะฮะอยู่ข้างๆกับ เอ่อเสือนะฮะด้านล่างด้านข้างๆของท่านนะฮะครับครับ ครับ เออแต่เดิมของเราจะมาพูดถึงประวัติวัดกาหลงนะฮะแต่เมื่อเดิมพื้นที่วัดเป็นที่ลุ่มนะฮะ รอบๆเป็นป่าไม้ เบญจพรรณนะฮะ เอ่อราวปีพศสองสามหกเจ็ดก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะฮะเอ่อได้เดินทางมาจากกรุงเทพ เห็นว่าเป็นภูมิประเทศที่เหมาะสมในการสร้างวัด จึงได้ชักชวนญาติโยมนะฮะช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะ ต่อมาได้ อารามนะฮะตถาพระภิกษุ ซึ่งเป็นคนพื้นบ้านกาหลง มาเป็นผู้ปกครองนะฮะ ได้ทำนุบำรุงนะฮะให้มีความเจริญขึ้น ตั้งเป็นวัดเมื่อพศสองสามหกเจ็ดนะฮะครับผมประวัติตามของวัดนี้นะฮะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์นะฮะ ของเอ่อหลวงพ่อเอ่อหลวงหลวงปู่สุขเนี่ยฮะกับตีใหญ่นะฮะครับผมนะฮะ หลวงปู่สุขเนี่ยแห่งวัดกาหลงนะฮะมหาชัยเจ้าตำรับยันตะก้อนะฮะเขี้ยวเสือพระอาจารย์ของตีใหญ่นะฮะที่คนรู้จักกันนะฮะเป็นจอมโจรขวังเมธ ขวังเวทนะฮะครับผมหมายเลขหนึ่งนะฮะ ช่วงเวลาปีพศสองห้าหนึ่งหก สองห้าสองสี่ สังคมไทยก็รู้จักนะฮะและติดตามข่าวสารเกี่ยวกับจอมโจรตีใหญ่นะฮะ ตีใหญ่เนี่ยเขาก็ชื่อจริงว่านายกรประเสริฐช่างเขียน และได้รับการ ขนานนามว่าจอมโจร ขมังเวท เพราะขนาดตำรวจปิดล้อมนะฮะเห็นหลังไวๆก็ยังไม่สามารถจับตีใหญ่ได้นะฮะ และมีความเชื่อว่าตีใหญ่ อยู่ยงคงประพันธ์เพราะเป็นศิษย์ของพระอาจารย์รูปสำคัญที่นับถือก็คือหลวงปู่สุขแห่งวัดกาหลงนะฮะครับผม นะฮะ ตอนนี้เราก็กราบไหว้ขอพรหลวงปู่สุขนะฮะ ในฐานะของท่านเป็นเกจิอาจารย์นะฮะ เอ่อ ก็อยู่ ช่วงในสมัย ท่านนะฮะ เอ่อก็เกี่ยวกับเรื่อง อาคมอะไรเงี้ยแก่งกล้านะฮะ อาคมแก่งกล้าแล้วก็ มีประชาชนแถวนั้นก็นับถือท่านนะฮะ จริงๆแล้วท่านเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่มหาชัยนะสมุทรสาครนะ เอ่อท่านเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ก็เดี๋ยวทางผมเนี่ยก็จะมา พูดถึงประวัติท่านนะฮะ นะฮะ หลวงปู่สุขนะฮะครับผม ประวัติของหลวงปู่สุขเนี่ยพื้นเพเดิมนะฮะ ท่านไม่ใช่คนจังหวัดมหาชัยนะฮะ นะฮะแต่ท่านเป็นชาวอำเภอ พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเกิดจากตระกูลชาวนานะฮะ บิดาท่าน คือนายมากนะฮะมารดาชื่อ นางอ่อนศรี หลวงปู่สุขเนี่ยเกิดวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองสี่สี่ห้าตรงกับวันพุธขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีขานนะฮะ นะฮะณบ้านก้อใหญ่ตำบล คำไห้ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ในแผ่นดินของรัชกาลที่ห้านะฮะครับผมนะฮะท่านเกิดก็อยู่ในช่วงในสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะครับผมมีพี่น้องสามคนนะฮะ คนแรกก็คือนางบุตรีมูลวิสารนะฮะครับผม แล้วก็นางสาวหวด นางสาวหวดนะฮะแล้วก็คนที่สามอ่ะก็คือพระครูสุนทรธรรมสุนทรนะฮะก็คือหลวงปู่สุขนะฮะครับผมนะฮะครับ ครับ ด้านหน้าของเราเนี่ยก็ เป็นรูปเสือนะฮะครับผมส่วนใหญ่ พระที่ หลวงปู่สุขเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเหรียญรุ่นที่ดังที่สุดเนี่ยก็ปีหนึ่งเจ็ดนะฮะรุ่นเสือเพ่นนะฮะ ด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นเสือเพ่นนะฮะครับผมรุ่นนี้รุ่นนี้ดังมากนะฮะ ปีพศหนึ่งเจ็ดฮะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะครับผม เอ่อก็มีประสบการณ์หลายๆเรื่องนะฮะคนที่เล่นพระเขาก็คงเข้าใจนะฮะครับครับ นะฮะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลวงปู่สุขเนี่ยก็ ได้ ได้บวชเรียนนะฮะบวชเรียนแล้วก็ได้เป็นเจ้าอาวาสนะฮะ ในวัดกาหลงนะฮะหลังจากท่านได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วเนี่ย ก็ยังศึกษานะฮะเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับธรรมยุทธ์การ เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมอะไรพวกนี้นะฮะการนั่งสมาธินะฮะแล้วก็ศึกษาพระธรรมไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วหลวงปู่สุขเนี่ยเขาก็ เออเขาก็แบบ เออเป็นที่นับถือนะ ก็มีหลวงปู่ลุ่งเอ่อที่ท่ากระบือนะฮะเอ่อที่นับถือนะฮะหลวงปู่สุขนะฮะแล้วก็ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะฮะจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะครับ หลวงปู่สุขเนี่ยก็ได้ อ ได้ทำยันขึ้นมาฮะเวทมนต์เกี่ยวกับพวกยันตะก้อนะฮะที่ดังนะฮะครับผมในรุ่นเสือเพ่นเนี่ยพศหนึ่งเจ็ดเนี่ยเอ่อเป็นเหรียญนะฮะเหรียญกลมๆนะฮะเหรียญกลมๆรูปไข่ นะฮะปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นรุ่นเสือเพ่นเขาเรียกรุ่นเสือเพ่น ปีหนึ่งเจ็ดนะฮะครับผมด้านหลังของเหรียญเนี่ยก็จะมียันตะก้อนะฮะ เอ่อยันตะก้อเนี่ยเอ่อมันก็จะมีภาษาขอมนะฮะและภาษาเขมรและก็ภาษาลาวนะฮะ เอ่อมีอยู่สามภาษานะฮะ สามภาษาใน เอ่อในยันตะก้อนะฮะครับผมนะฮะ ก็จะจะพูดกันง่ายๆนะฮะก็ เอ่อคำแปลของภาษาของยันตะก้อนะฮะ ก็มีความหมายว่า จะกะสุนก็ดี จะไฟก็ดี ไม่สามารถจะทำอะไรเนื้อหนังและกระดูกได้นะฮะครับผม ความเป็นมามันก็เป็นแบบนี้นะฮะครับ เอ่อที่ได้ เอ่อที่ได้นั่นนะฮะได้เอ่อคำแปลจากยันตะก้อนะฮะครับผมก็มีภาษาขอมนะฮะ เอ่อมีภาษาขอมมีภาษาเขมรแล้วก็มีภาษาลาวนะฮะอยู่ในยันตะก้อนะฮะครับผมครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ เอ่อเดินนะฮะหลังจากไหว้ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิหารเอ่อวัดกาหลงอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เดินต่อมานะฮะเป็นวิหารของ เอ่อหลวงปู่สุขนะฮะหลวงปู่สุขนะฮะเราก็มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่สุขในวิหารแห่งนี้นะฮะนะฮะเนี่ยด้านหน้าของเราก็เป็นหลวงปู่สุขนะฮะครับผม ด้านหลังก็เป็นพระประธานนะฮะ ปามาวิชัยนะฮะครับผม วิหารของท่านเนี่ยนะฮะก็จะมี เอ่อเกี่ยวกับ เอ่อศิลปะ นะฮะเกี่ยวกับเอ่อพระพุทธเจ้านะฮะครับผมประวัติของพระพุทธเจ้านะฮะสวยงามมากนะฮะ วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดสวยแล้วก็ เอ่อคนแถวเอ่อสมุทรสาครนะฮะ เอ่อสมุทรสงครามอะไรพวกนี้อยู่จังหวัดใกล้ๆนครปฐมเนี่ยก็มี มากราบไหว้ขอพรกันเยอะนะฮะครับผมนะฮะแล้วก็ได้มีจิตศรัทธากับหลวงปู่สุข นะฮะของท่านมากเลยนะฮะ นะฮะเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลนะฮะแล้วก็เรื่องความเมตตานะฮะ นะฮะ ครับครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลวงปู่สุขเนี่ยเอ่อก็ได้ เอ่อ ได้มีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจาก หลังจากเอ่อที่เป็นเจ้าวาดนะฮะหลังต่อมาปุ๊บเนี่ยเอ่อหลังจากนั้นมาเนี่ย เอ่อท่านก็ ท่านก็มีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะออดออดแอดแอดนะ นะฮะไปโรงพยาบาลสมุทรสาครมั่งเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องกระเพาะอะไรพวกนี้กลับมาแล้วก็มาเอ่อทำงานต่อมาฝึกปฏิบัติธรรมนะฮะ นะฮะหลังจากนั้นมาก็ เจ็บ ออดออดแอดแอดอะไรเงี้ยหลังจากท่านนะฮะ เอ่อก็มีมาอยู่วันหนึ่งนะฮะวันอาทิตย์ที่สิบสี่พศสองห้าสองหกนะฮะเวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า หลวงปู่สุขเนี่ยก็ได้มรณภาพลงนะฮะอย่างสงบนะฮะ สิริอายุได้แปดสิบเอ็ดปีสามเดือนแปดวันนะฮะครับผม นะฮะ เอ่อท่านก็ได้มรณภาพนะฮะวันพศสองห้าสองหกนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อทางวัดเนี่ยนะฮะเขาก็จัดพิธีพระราชทาน พระราชทานเพลิงศพนะฮะให้กับหลวงปู่สุขนะฮะ เอ่อรับราชทานเพลิงศพนะฮะก็ มีการเผานะฮะ สุดท้ายเนื้อหนัง เนื้อหนังมังสาเนี่ยก็ไหม้หมดนะฮะ แต่ก็เหลือแต่กระดูกอย่างเดียวนะเออก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเอ่อทางวัดเนี่ยเขาก็เลย เอ่อ เอากระดูกของท่านนะฮะไว้ในโลงนะฮะแล้วก็ให้ประชาชนได้กราบไหว้นะฮะอยู่ในศาลาในวิหารนะฮะ นะฮะแต่วันนั้นผมก็จะเข้าไปแล้วก็เขาไม่ได้เปิดนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำมาให้กับเพื่อนๆนะฮะ ก็หลังจากนี้ไปก็เดี๋ยวเราก็ เอ่อไป แวะเวียนศาลานะฮะศาลาการ ศาลากลางเปียนนะฮะที่เขาสร้างใหม่นะสวยงามมากนะ เอ่ออยู่ในแบบ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการเทศนาธรรมนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเดินเข้าไปนะฮะครับผมด้านหน้าของเราเนี่ยฮะก็เป็นศาลาสวยงามมากเป็นเรือนไทยนะฮะเป็นแบบไม้นะฮะครับผม คือไว้ในกรณีเอ่อที่วัดเนี่ยมีงานนะก็ เอ่อเทศนานะฮะให้กับเอ่อชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ ได้เทศนานะฮะได้เทศนาครับผม ครับครับก็ถือว่าวัดนี้เป็นวัดสวยนะแล้วก็มีประวัติอันยาวนานนะนะก็ ก็หลวงปู่สุขนี่ก็ ทันสมัยรัชกาลที่ห้านะ ทันสมัยรัชกาลที่ห้านะท่านเกิดก็สองสี่สี่ห้านะครับผมวันที่เจ็ดพฤษภาสองสี่สี่ห้าหลังจากนั้นหลวงปู่เนี่ยก็ เอ่ อ เจ็บป่วยอะไรเนี่ยฮะแล้วก็เขาก็ได้มรณภาพวันที่สิบสี่พศสองห้าสองหกนะ ฮะสองห้าสองหกนะฮะที่ผ่านมานะฮะสิริอายุได้แปดสิบเอ็ดปีสามเดือนแปดวันนะฮะครับผม ด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นพระอุโบสถนะฮะ นะฮะพระอุโบสถนะฮะของวัดกาหลงนะฮะสวยงามมากนะฮะสวยงามมากก็อยู่ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างของเอ่อท่านหลวงปู่นะฮะหลวงปู่สุขนะฮะเอ่อที่องค์ใหญ่ฮะอยู่ด้านข้างกันกับเอ่อโบสถ์นะฮะครับผม นะฮะครับ เนี่ยโบสถ์สวยงามมากเลยนะฮะครับผมก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราแผนภาพ โบสถ์สวยๆนะฮะที่วัดกาหลงเนี่ยให้กับเพื่อนๆได้ดูก่อนนะฮะครับผม นะฮะวันนี้ช่อง tongpaitongma ก็หลังจาก วัดกาหลงแล้วเนี่ย เเราก็จะมี อีกวัดหนึ่งนะฮะเป็นวัดสุดท้ายละนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าคงจะตัดต่อ เกี่ยวกับ วัดที่สางเซาอะไรเงี้ยนะฮะครับผมครับครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่า ไม่วัดที่สางเซาก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นวัดสางเซาอะครับครับนะ นะฮะครับผมด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นเอ่อพระประธานในโบสถ์นะฮะครับผมพระพุทธชินราชนะฮะ ปางมารวิชัยนะฮะครับผมแล้วก็กราบไหว้ขอพรนะฮะ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อใน พระอุโบสถนะฮะของวัดกาหลงนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นะฮะวัดกาหลงก็ถือว่าเป็นวัดสวยนะอยู่ในเขตอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะครับผมครับผมนะฮะครับ สวยงามมากนะฮะสวยงามมากนะฮะทองอร่ามเหลืองเลยฮะครับผมพระพุทธชินราชนะฮะแต่ก็ไม่มีนะกิจกรรมฝาผนังนะเออครับผมไม่มีนะฮะตรงนี้ก็เป็นป้ายครับวัดกาหลงไว้เช็คอินนะฮะถ่ายรูปสวยๆนะฮะครับผมนะฮะครับ ก็หลังจากนั้นเราเอ่อไปถ่ายทำอะไรมาก็ อีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวอาจจะต้องปิดคลิปแล้วอะไรพวกนี้นะฮะแต่ก็มีนะก่อน ก่อนที่จะออกไปเนี่ยเขาก็มี เอ่อพวกการ์ตูนปั้นอะไรสวยๆนะเออ นะฮะด้านขาออกของวัดนะฮะครับผมขาขาขาเข้าไปไม่ไม่มีหลังจากนั้นเราก็เดินย้อนกลับมานะฮะเราก็มานะฮะแผนภาพสวยๆนะฮะเอ่อ เอ่อหลวงปู่ฮะหลวงปู่สุของค์ใหญ่นะฮะเอ่อก็อยู่ข้างๆกับเสือเพ่นนะฮะเสือเพ่นนะฮะครับผม นะฮะครับครับครับ ก็ถือว่า เอ่ หลวงปู่สุขเนี่ยเขาก็ได้ สิริอายุได้แปดสิบเอ็ดปีนะหลังจากนั้นก็ได้มรณภาพลงนะฮะครับผมนะฮะอายุแปดสิบเอ็ดนะฮะครับผม ก็ถือว่าท่านก็เป็นอายุยืนนะนะอายุยืน นะฮะครับครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาแกเยอะนะลูกศิษย์ลูกหาท่านนี่ก็เยอะมาก ก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพานะฮะให้เพื่อนๆได้ดูสิ่งแปลกๆนะฮะ อยู่ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวเรียนเชิญครับผม ตรงนั้นก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะฮะ แบบไทยๆนะฮะผมเห็นมันก็ สวยดีน่ารักดีนะฮะก็เลยถ่ายมาให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะครับผม ด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นหลวงปู่สุขนะ นะฮะหลวงปู่สุขนะฮะเป็นเอ่อ เป็นรูปหลวงปู่สุขนะฮะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ต้องเดินทางนะฮะเดินทางกลับ เอ่อเพื่อที่จะไปถ่ายทำเอ่ออีกวัดหนึ่งนะฮะห่างจากหลวงปู่สุขก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เอ่อห้าหกโลนะฮะนะฮะอยู่ซอยเดียวกันนะฮะครับครับ นะฮะแต่ก็จำไม่ได้นะชื่อวัดอะไรนะฮะครับผมมีอีกวัดหนึ่งก็ คิดว่าน่าจะจบวัดสวยที่สมุทรสาครแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าสู่วัดสวยที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะครับผมด้านหน้าของเราเนี่ยก็เอ่อเป็น นะฮะอยู่ทางออกนะฮะเห็นสวยๆดีก็เลยถ่ายมาให้กับเพื่อนๆนะฮะครับผมดูว่าน่ารักดีอะไรเงี้ยเขาก็เป็นพวกไดโนเสาร์อะไรพวกเนี้ยนะนะฮะเป็นสวนอะไรพวกเนี้ยนะของวัดนะเอ่อเพราะว่าที่วัดกาหลงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีเส้นทางที่เอ่อด้านเข้าวัดกับด้านออกอีกก็อีกวัดอีกทางหนึ่งนะฮะครับผมทางออกก็เลยเห็นสวยๆก็เลยแผนภาพให้กับเพื่อนๆนะฮะสวยงามมากนะฮะครับผมสวยงามมาก ครับครับก็นี้ได้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะครับผม เอ่อทางช่อง tongpaitongma เนี่ยก็เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางไปถ่ายทำอีกวัดหนึ่งนะฮะก็อีกสักพักหนึ่งเราก็ เอ่อจะกลับบ้านละเย็นแล้วนะฮะก็เวลานี้ก็ประมาณตั้งบ่ายสองแล้วนะฮะครับครับครับ นะฮะครับก็ตอนนี้ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับนะฮะนะยังไงก็ฝาก เพื่อนๆนะฮะให้ดูคลิปนี้ด้วยนะฮะเอ่อวัดสวยสมุทรสาครนะฮะเอ่อหลวงปู่สุขนะฮะวัดกาหลงนะฮะนะฮะวัดกาหลงแห่งนี้นะฮะแล้วก็ นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับเข้าบ้านแล้วเย็นแล้วนะฮะ มาตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับมาด้านเย็นเลยนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะกดสับตะไคร้นะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.